สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกเจ็ด พบกับผมนะครับ เรามาเรื่องของ Geographic Risk แน่นอนครับ อยู่ที่การเลือกตั้งประธานาธิบดีสิ้นปีนี้นะครับ เดือนพฤศจิกายน ว่าระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับโจไบเดนชัดเจนนะครับ ถ้าทรัมป์ชนะเขาจะยกเลิกสงครามยูเครนไม่สนับสนุนทุกอย่างและยุให้รัสเซียถล่มนาโต้ไปเพราะเขาไม่ต้องการนาโต้อยู่แล้วสมัยเขาเป็นประธานาธิบดี แล้วก็จะแน่นอนจะเก็บภาษี หกสิบเปอร์เซ็นต์กับประเทศจีนที่สินค้าสั่งเข้ามา จะกระทบธุรกิจอเมริกันแน่นอน เป็นสิ่งที่อเมริกันต้องตัดสินใจระหว่างผู้เฒ่าโจไบเดนอายุ แปดสิบเอ็ด ที่หลงลืมหลายจังหวะ ขณะที่โดนัลด์ทรัมป์ เจ็ดสิบเจ็ด รีพับลิกันใครจะเป็นผู้ชนะ ไม่ว่าพรรคไหนก็ก่อสงครามทั้งนั้นแหละครับ ในทั่วไปถ้าทำมาก็จะเป็นเรื่องของทะเลจีนใต้ระหว่างไต้หวันกับจีน ที่จะทำให้มันวุ่นวายเกิดขึ้น เพื่อขายอาวุธสงครามทั้งนั้นนโยบายอย่างนี้ แล้วก็ในเรื่องของ แน่นอนวัตถุดิบต่างๆ commodity ทั้ง oil ทั้ง agriculture และทุกชนิดแหละครับ จะสูงขึ้นแน่นอน เพราะนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์และของเดโมแครต เป็นลักษณะเดียวกันของไซออนนิสต์อเมริกันต้องการธุรกิจทำให้ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาทำให้ธุรกิจสินค้าสงครามจองซื้อปีที่แล้วนะครับ รอบ สอง ปี สองแสนล้านเหรียญมากที่สุดในยุคของโจไบเดนที่ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ และก็วัตถุดิบของน้ำมัน เพราะทำให้ อี ยู ไม่ต้องสั่งซื้อจากรัสเซียที่ถูกๆ มากกว่าอเมริกาตั้ง สาม เท่า ทำลายธุรกิจ ของสหภาพยุโรป แม้แต่อังกฤษก็โดนไปแล้ว ทุกคนเข้าสู่หมวดของจะ recession เกิดขึ้นหรือไม่ในอนาคตเศรษฐกิจถดถอย ซึ่งจริงๆทั่วโลกก็ถดถอยมาตั้งแต่ปีที่แล้ว และปีนี้จะ เติบโตขึ้น เพราะนโยบายของจีนนั้นผ่อนปลนผ่อนล็อกรักกันท่องเที่ยว ถึงได้สั่งซื้อทั้ง Airbus มากมายมหาศาล และตอนนี้สั่งซื้อ Boeing เจ็ดสามเจ็ด ของอเมริกา แม็กซ์ ที่กลับเข้าไปใหม่ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวภายในประเทศและต่างประเทศทั่วไป ขณะที่จีนนั้นก็สร้าง ซี เก้าหนึ่งเก้า เกิดขึ้นนะครับ สายการบินของเขาเองเหมือนกันที่จะขายในทั่วโลกในอนาคตในอีก สิบ ปีข้างหน้ากำลังปรับปรุงปรับโมเดลต่างๆ จะเป็นคู่แข่งอย่างมากมายมหาศาลกับยุโรปทั้งอเมริกา นี่คือสิ่งที่อเมริกาพยายามยัดเยียดไม่ให้จีนเข้าถึงระบบ เอ ไอ เรื่อง Supply Chain Semiconductor ซึ่งจีนก็ต้องพึ่งพาตัวเองและผลิต หาเป็นพันธมิตรมากยิ่งขึ้นในเรื่องของ Supply Chain ฉะนั้น sector เหล่านี้แหละครับที่จะเติบโตแกร่งตลอด สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้า เพราะเป็นธุรกิจของอุตสาหกรรม อี วี ธุรกิจของ เอ ไอ ที่พัฒนาเข้ามา โน้ตฮาวใหม่ๆ พัฒนาเพิ่มมากขึ้น และใช้กำลังคนน้อยลง จะเห็นมีการ lay off มากยิ่งขึ้นในปีนี้ของอเมริกาถึง สามหมื่น คนแน่นอนในเทคโนโลยีทั้งหมด ที่เกิดขึ้นในสมัย Old Fashion จะหายไปต้องธุรกิจ เอ ไอ กลับเข้ามา นี่คือภาพรวมนะครับ ถึงได้ยังเก็งกำไรอยู่ในสกุลดอลลาร์ตลอด สองถึงสาม เดือนนี้ ก่อนที่เฟดจะเริ่ม ลดดอกเบี้ยในเดือนพฤษภาเร็วที่สุด ตามด้วย June July สิงหากันยา ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งจะไม่มีการลดดอกเบี้ย นี่คือภาพรวมของภาวะเศรษฐกิจในอีก สาม เดือนข้างหน้า ฉะนั้น asset allocation ต้องตัดสินใจของ fund manager แล้วล่ะครับ ส่วนจีนนั้นกระทุ่มและแก้ปัญหาในเรื่องของ bubble property เกิดขึ้นได้ โดยให้มณฑลรัฐท้องถิ่น take over หมด แล้วก็ปล่อยสินเช่าให้กับภาคประชาชนต่ำๆ ไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องของ property bubble เกิดขึ้น ในขณะที่ financial แบงก์เงาก็เช่นเดียวกันอาชีพ งบประมาณเข้าไป แล้วก็ลดภาษี แล้วก็ลดดอกเบี้ยลงมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายใน ใช้ลักษณะของ domestic pay จาก สามจุดห้า ให้ขึ้นมาจัมห้าเปอร์เซ็นต์ให้ได้ เหมือนกับที่อเมริกาก็มี เจ็ดเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ชัดเจนนะครับ นี่คือการแข่งขันในอนาคตต้องกระตุ้นเศรษฐกิจภายในเหมือนทุกท้องถิ่นรัฐบาลทั่วโลกนะครับ ที่จะมีการเลือกตั้งจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ จะเห็นชัดเจนว่าขวาจัดเริ่มกลับเข้ามาในการบริหารประเทศชาติ ถ้าประชานิยมปล่อยให้เสรีภาพเกินไป มันก็เปิดปัญหาเหมือนกับที่ยุโรปต้องรับผู้ลี้ภัยถึง สิบ ล้านคนจากยูเครนเข้าไป และปัญหาของฮามาสกับอิสราเอลก็เช่นเดียวกัน ผู้อพยพก็เคลื่อนย้ายในตะวันออกกลางนี่เช่นเดียวกัน เป็นปัญหาของ geographic กลับมาดูmacro ให้ดีในการลงทุนนะครับ เป็นจังหวะที่ยังช่วงของปิดตรุษจีนอยู่จนถึงวันนี้และพรุ่งนี้อีกครึ่งวัน ก็จะเป็นจังหวะซื้อสะสมของ Fund Manager Medium to Long Term นะครับ เก็บเข้าพอร์ตให้ดีครับ ยังไงซะ ดอกเบี้ยขาลงก็จะดีกับตลาดทุนในครึ่งปีหลังในอีก หก เดือนข้างหน้าจากนี้เป็นต้นไป จะเห็นเงินทุนเคลื่อนย้ายไหลบ่าเข้ามาใน Emerging Market เพราะเป็นตลาดที่เติบโตดีกว่าในยุโรปกับอเมริกาแน่นอนฉะนั้น sector อะไรแล้วครับ เมื่อดอกเบี้ยลง banking ก็ต้องดีมากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันอุตสาหกรรมของโซลาร์เซลล์โซลาร์ฟาร์มที่จีนทุ่มงบประมาณมหาศาล ผลิต อี วี ผลิตลิเธียมไอออน ผลิต ในเรื่องของโซลาร์เซลล์โซลาร์ฟาร์มในเรื่องของ climate change ในเรื่องของคาร์บอนเครดิต sector เหล่านี้ก็จะเติบโตในเรื่องของ อี เอส จี เกิดขึ้นแน่นอน Funding ก็จะเกิดมากยิ่งขึ้น นี่คือภาพรวมนะครับ ฉันเก็บสะสมหุ้นที่อยู่เป็นไฮไลท์ของ potential growth ในเรื่องของพลังงานทดแทนพลังงานไฟฟ้าทั้งหมดในเรื่องของของประเทศไทยนั่นคือมีเก้า จี พี เอส ซี กับ บี กริม ขณะเดียวกันโครงการสุขภาพ Healthcare เราก็จะเป็น Hub Medical โรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลในประเทศไทยก็จะจำขึ้น แข็งแกร่งอยู่แล้วคือ บี เอช กับ บี ดี เอ็ม เอส ขณะเดียวกันที่จะเติบโตแกร่งในเรื่องของ Supplier Supply Chain ในอุตสาหกรรม เอ ไอ ที่หัวเว่ยใช้ฐานไทยเป็นผลิต และอุตสาหกรรม อี วี ก็ไทยเป็นฐานผลิตให้กับจีนส่งออกเป็น Hub Regional นี้เป็นจังหวะ Opportunity เก็บหุ้นของ กลุ่มอุตสาหกรรมเหล่านี้ที่เป็นเทคโนโลยี เอ ไอ ใหม่ที่เกิดขึ้นในอนาคตแข็งแกร่งธุรกิจรายได้เติบโตจำขึ้นแน่นอนใน สิบถึงยี่สิบ ปีจากนี้เป็นต้นไปใครไม่เปลี่ยนองค์กรใหม่ๆ ก็จะถูกลบล้างถอยออกไปถูก lay off ฉะนั้นเปลี่ยนธุรกิจและเก็บเข้าพอร์ตให้ดี sector เหล่านี้แหละครับที่จะเติบโตแกร่งในเรื่องของ เอ ไอ Supply Chain Technology แน่นอนที่จะแข่งขันกันสูงระหว่างอเมริกากับประเทศจีน และในสหภาพยุโรปทั้งหมดเช่นเดียวกัน เราจะเป็นซัพพลายเออร์เหมือนกันในอาเซียนทั้งหมดนะครับ ไทย อินโด ฟิลิปปินส์ มาเลเวียดนามที่แข่งกันอย่างรวดเร็วที่จะเป็นซัพพลายเออร์ในอนาคต และออกมาตรการภาษีต่างๆ สิ่งที่ขาดความเชื่อมั่นในตลาดหุ้นไทยเพราะรัฐบาลล่ะครับ ยังต่อกรกับแบงก์ชาติที่เป็นกำหนดในนโยบายดอกเบี้ย ยังไงซะอย่างเร็วที่สุดที่จะลดได้ก็คือเดือนเมษา หรืออาจจะเป็นพฤษภาที่เฟดจะเริ่มลดดอกเบี้ย มันแทรกแซงไม่ได้หรอกครับ แม้แต่โดนัลด์ทรัมป์ยังปลด ผู้ว่าประธานเฟดไม่ได้เลยนะครับ เช่นเดียวนะครับ ฉันใดฉันนั้นของเมืองไทยก็เช่นเดียวกัน รัฐบาลไม่กล้าหรอกครับที่ไปยุ่ง แต่อย่าไปยุ่งกับเรื่องของแบงก์ชาติ หรือกนงเป็นอิสระ ชัดเจนในการบริหารพอร์ตเงินลงทุน อยู่ที่การนโยบายหยุด ใช้แทรกแซงทำให้ประชา นักลงทุนต่างประเทศขาดความเชื่อมั่น ถึงขายในต้นปีนี้มา สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านละ ปีแล้วขาย แสนห้าหมื่น ล้านนะครับ ชัดเจนเป็นจังหวะเก็บสะสมหุ้น เพราะการขายนั้น short selling น่าจะใกล้หมดรอบมากยิ่งขึ้นแล้ว เป็นจังหวะนะครับ เมื่อเงินไหลบ่ากลับมานาในเดือนหน้า และในเดือนเมษาพฤษภาในไตรมาสสองก็จะจ้ำขึ้นอย่างรวดเร็ว จะซื้อกันไม่ทัน เก็บให้ดีครับ Banking Supply Chain เรื่องของ Delta Hana Qualcomm เค ซี อี เรื่องของโรงพยาบาลไฟ และโรงไฟฟ้าทั้งหมดก็เก็บเข้าพอร์ตให้ดี สินเชื่อเหล่านี้แหละครับที่จะเติบโตแกร่งในอนาคต ยังไงซะสิ้นปี SET Index เชื่อนะครับ มีโอกาสทดสอบ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ จุด ใน First Half ในเดือนมิถุนายนนี้โอกาส หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดมีสูงมาก เก็บให้ดีนะครับ สวัสดีครับ